สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลืมเอาไมค์มา วันนี้มาทานข้าวเที่ยงที่ร้านชลธารกันนะคะ โอ้มีดอกไม้สวยๆให้ชมด้วยนะคะทุกคน สวย เดี๋ยวจะหันไปให้ดูนะ อืม จะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครัวครัวสวนทะเลค่ะ
ทุกคนมาทานข้าวกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติกันนะคะ วันนี้ โอ้ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย เจ้าค่ะคุณจะให้ชมกับบรรยากาศ สวนชลธารกันนะคะ อืม เรามาไม่ถึงทางนี้ ทางนี้ก็ไม่ว่า จะมีบรรยากาศธรรมชาติให้ชมนะคะ สวยงามมาก ชุ่มชื่นมากนะคะทุกคน อืม ร่มรื่นมาก มีต้นไม้สวยๆให้ชมเยอะเลยนะคะ นี่ก็เป็นน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน สวยงาม อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นขาไหมนะ สวยงามมากนะ ธรรมชาตินะคะ ตอนแรกว่าจะมานั่งทานข้าวทางนี้กันนะคะแต่ว่า ไปไม่ถึง อืมประมาณนี้นะคะ สวยงามมากค่ะทุกคนฝั่งนี้ดูนะ อืม ทุกคน ไลฟ์ไม่นานนะคะทุกคน ว่าตอนนี้ไลฟ์ในระหว่างรออาหารนะคะ สวยงามค่ะ ประมาณนี้ อืม คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศสวยมาก กับข้าวยังไม่มา รอกับข้าวมาก่อน เดินเวียนหัวกันหรือยังคะทุกคน เข้ามาแล้วก็ลงมาทักทายกันได้นะคะ ช่วงนี้ หลบหลบหลบแดด ขอบคุณสี่ล้านดวงตานะคะ เข้ามาลงมามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ ลงมาทักทายกันได้นะ อาจจะเดินเวียนหัวหน่อยนึงเนาะ